อึ
ฝนมันมาไงกลัว
อานาย มาพร้อมกับสายฝนครับยี่สายฝนสายฝนครับพี่น้อง โอ้
พี่เห็นค้อนไหมน่ะ
ฮะ
ค้อน
อะไรยัง
มันเทพเจ้าทอเข้าไว้เมื่อวาน
นะ <laughs> ไว้อย่างนั้นเลยบ่
อย่างนั้นเลยโถ
โอ้อันนี้ขอฝนวะนี่
ขอฝุ่นมั้ง
ค้อน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับผม
ระวัง
อยู่กับหจกททวีการช่างโอ้ <laughs> อะไรนี่กทวีโอ้
โลกตรงนี้
โฆษณาขายเหล็กอีก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียาม กี่โมงนี่
บ่ายสาม
เย็นเย็นแล้วบ่าย
เย็นแล้วแหละ
3 แล้วจะ5 โมงแล้ว
จริงนะ
จะ5 โมงนะ
เออ
ฮะ
จะ5 โมงแล้วอีกไม่กี่นาทีเอง
ยังไม่ได้อะไรเลย
5 โมงเย็นน่ะ
จ้ะ
กำเวรแล้วโอ้
ไม่ใช่ยามบ่ายแล้วนี่ยามเย็นแล้วเนี่ย
ผมพี่ไม่วันนี้อากาศมันไม่มีแดดเนาะ
ครับ
คิดว่าแต่เพิ่งบ่าย 2บ่าย 3อากาศเยอะ ไม่ได้ดูนาฬิกาครับ วันนี้ ได้อะไรคืบหน้าไปบ้างครับนี่
ได้เลย
ได้อะไรเลยท่านี่
อันนี้ของเมื่อคืน
เอาอันนี้ของเมื่อคืน
ของเมื่อคืน
อันนี้ติดตั้งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอก
เมื่อคืนเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนครับ
นะ โอ้
เมื่อคืนครับไป งานวันเกิดอีกนะ
มันเกิดใคร
เกิดน้อง
ไปมามันเกิด
ครับ
ว้าสนำแต่ได้เค้ก
เค้กกินหมดแล้ว
<laughs> อ๋อนี่ติดตั้งเสร็จแล้ว
ตอนคืนผมทำตอนคืนก็เสร็จแล้วตอนคืน
นะ
มันแบบอยู่ข้างล่าง
ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นมอเตอร์
คือ
จะฉุดมาปั่นตู้ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ อ๋อ นี่ปรับองศาได้ด้วยบ่หรือว่าตายตัวเลยเนี่ย
ตายตัวเลย
ตายตัวเลย
ครับ
โอ้เจ๋วเจ๋ว องศาได้แล้ววะ
ได้แล้ว
นี่ครับ
อย่างเงี้ยต้องใส่สายพานดูเนาะ
สวยงาม โอ้มี เมื่อกลางวันหรือเปล่ามี FC ท่านหนึ่งเขาดูคลิปสายัน เขาโทรมาว่า เดี๋ยวพี่มงคล บอกพี่สายันให้หน่อยว่าใส่มอเตอร์ตรงนี้ไม่ มันจะไม่ติดคอเหรออะไรเขา
อ๋อครับ
อ่ะเดี๋ยวสายันมา
อืม
อธิบายหน่อยครับว่ามันติดไหม
นะมันไม่ติดล็อกเพราะว่าผมทำคอใหญ่มันโล่งเติมน้ำเรื่อยๆนี่มันไม่อุ่นเลย <laughs> ไม่เรามันไม่ติดหรอกเพราะว่าเรากะไว้แล้วว่าคอจะประมาณนี้
เนี่ย นี่นะ อ๋อ
นั่นแหละ
คอก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละถ้าทำไม่ให้ติดมันก็ไม่ติดหรอก
เพราะว่าสายันไม่ได้ทำคอมาถึงนี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าทำอยู่นี้ตรงนี้ก็จะโล่งๆเม็ดเดียว
ครับ คอแค่เม็ดเดียวเอง ครับ
เราจะทำคอเม็ดเดียว
เม็ดหนึ่ง ครับ เม็ดเดียวพอ
จะ ทำคอเม็ดเดียวครับพี่น้อง
2 เม็ดเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ทำความกว้างเม็ดเดียว
<laughs> อ๋อ ก็ ไม่ติดเนาะอันนี้ก็วางแผนไว้หมดแล้วแหละใช่ไหม
ไม่ติด ครับวางแผนไว้แล้ว ก่อนจะทำเนาะ
ครับ
นอนละเมอตั้ง 3 วัน
นอนละเมอ สายก็เดินอย่างนี้เลย
ครับสายเดินมานี่
อ๋อมาข้างล่าง
มาลงตรงนี้ครับผมจะผูกตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้แล้ว
ครับ อืม
ก็วัดแล้ว
โอ้ ครับผม
เรียบร้อยอ๋อโทรทำแล้วมันจะติดนี่
นี่ครับ มี FC ท่านหนึ่งโทรมา ก็เลย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
ไม่ติดหรอก
ก็คือไม่ติดคอหรอกคอก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ห่างอีกเนาะ
ห่างอีก
คนเข้าได้
service อะไรง่ายเนาะตรงนี้
ครับ
ไม่ติดนะครับพี่น้อง มอเตอร์ชุดตู้ อัดฟางครับ นี่ก็จะเป็น
วัดสายพานนะพี่
วัดแล้ว อ๋อนี่นะ
ครับ
เบอร์78
ครับ
ฟัน คูณ2โอ้มันแน่นปักดีเลย
แน่นอยู่
นี่ครับ งานก็เดินหน้าเรื่อยๆครับ
ครับ
ฝนตกก็ไม่กลัวแล้วทีนี้ ขออย่างเดียวครับไฟอย่าดับ
กลัวอย่างเดียวพี่
กลัวอะไร
โจร
โจร <laughs> ใช่เนาะ มันติดรั้วด้วยนี่
มันจะมาขโมยของผมนะ
เออว่ะ
จริงๆนะ
จริงนะนี่ มันติดรั้วด้วยเนาะ ดูว่ารั้ว
โดนขู่แล้วด้วย
รั้วก็ รั้ว โอ้
ไม่โดนขู่แล้วด้วยนะ
เอาง่าย นะ
โดนขู่แล้วบอกว่าให้ทำกำแพงทำอะไรดีๆนะ
นี่ <laughs> โจรขู่ไว้ก่อนเลยนะ
ครับ
โอ้
มันมีคนเดียวแหละแถวนี้
โจรอะไรมันใจดีแท้
นั่นแหละ
โจรใจดีแท้วะ
จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง
ยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะ
นั่นแหละ เพราะปกติก็เจ้านี้ก็ชอบเอาของคืนอยู่แล้วที่บ้านของเจ้าของนี่
นะ
<laughs> เรียบเลย
โอ้จริงเนี่ยถ้าไว้อย่างนี้ไม่ได้นะพี่ว่านะ
ครับโจรเขาบอกว่า
พี่ว่าถ้าอยู่หลังบ้านอ่ะโอ้ยอยู่หน้าบ้านไอ้ตรงข้างนอกบ้านยังปลอดภัยกว่าเนาะอยู่คอกวัวปลอดภัยกว่านะ
เขาบอกมันเอาไปซ่อนตรงนั้นนะไม่มีเห็นนะ
อย่างน้อยมันบนหัวนอนเราด้วยเนาะ
ไม่เพราะว่าหมามันก็ชอบมานอนแต่ทีนี้
นะ
นี่
หมามันไม่มานอน
โอ้แบบนี้นี่ง่ายเลยนะนี่
อันนี้เขาเดินมาดูนะเขาเดินมาดูแล้ว
นะ
เดินมาดูแล้วก็เดินเชื่อมองเขาบอกว่า
เออ
นี่ บอกเขาบอกให้ทำกำแพงทำอะไรเขาบอกให้ทำกำแพงทำรั้ว
แอบเข้าหลังข้างหลังได้
โอ้
ดีๆให้ล็อกประตูดี
<laughs>
เดี๋ยวมีคนมาเดินหยิบเอานู่นเอานี่ไปเขาว่าโอ้โห
นะ เออ
มีคนเดียวอะไรที่คิดได้อย่างนี้
โอ้ โจรก็
พี่ทำมา
โจร
แอบเข้าข้างหลังได้เลย
ถ้าหายไปก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกก็รู้แล้ว
เลยว่า โจรใจดีนะ มาสั่งบอกก่อนว่ารีบให้ทำกำแพงไว้ให้เลย
ก่อนที่
<laughs> โอ้ รายแต่
ไป ถ้าหายไม่ต้องรู้หรอกว่าใคร
ไม่งั้นก็ เหล็กเก่าอ่ะสายันมีก็เชื่อมทำประตูทำอะไรล็อกไว้ได้เด้ ใช่ไหม
อย่าทำที่ล็อกเลย
ของหายแต่ของหายไม่ต้องถามถึงเลยว่าใคร
คือตะแกรงมาปิดข้างบน
เนี่ยโอ้เออตะแกรงนั้นมันเล็กเนาะ
ตะแกรงนั่นเล็กไป
เอากล้องมาติดก็ได้
ที่กล้องวงจรเลย
เอ๊ะติดกล้องวงจรก็เท่าไหร่อีก กี่พันกี่หมื่น
เอาโกโปรมาติด เวลาเราไม่อยู่โกโปรมาติดไว้
ทำที่ล็อกแหละดีเนาะ
ครับ โจรเนี่ยก็จริงๆเลย <laughs> ไม่จ้องจะขโมยเลย
อะไรนี่มันก็อันตรายนะ
สนำแต่ ดีแล้วเขาเตือนไว้ก่อนนี่ <laughs> โจรเตือนไว้ก่อนแล้ว
มา
นี่ครับมอเตอร์สายเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ตัวค้ำ
โอ้นี่ตัวค้ำด้วย
ครับค้ำหลบฟาง
อันนี้เมื่อคืนแล้วบอก
เมื่อเช้าครับ
อ๋อนี่เมื่อเช้า
ครับ
โอ้นี่ครับค้ำยัน สวยงามครับ
หรือว่าติดไบแท็กอีกเลย
<laughs> ไม่ติดล็อกอย่างห่างอ่ะ
ไม่ติด
กี่เซนนั่นน่ะ
ไม่ติดโซ่เลยติด
โทรมาหาพี่ติดไบแท็ก
20เซนหมดแล้ว ห่างครับห่างเยอะ
ไอ้ตึงโซ่ไปก็ไม่โดน
ไม่ติดโซ่ติดใบแตก
แข็งปักเลยนะพี่
แข็งปักเลยนะ ไม่มีการโยกแล้วทีนี้ แข็งปักเลยครับ
ขึ้นขยม
โอ้ยไอ้จุ๋ยเหรอ
พวกขยมก็
โอ้โอ้ไปทางรถเลยนี่ แล้วปั๊มล่ะครับ
ปั๊มผมว่าจะถอดสาย
โนย
นี่เมื่อคืนนี่ไก่นอนตรงนี้นะ
ไกลนะ
ครับ ตัว
ปั๊ม อันนี้ออกแบบวางปั๊มอย่างครับ
วางก็วางแท่นเลยพี่
อ๋อทำแท่นตรงนี้
ครับแท่นตรงนี้วาง ใช้สองเส้นนี้อีกสองเส้นนี้ผมว่าอาจจะ เอาไปปั่นคอ
ปั่นคอ
ครับ
เอาใช้ปั่นคอต่างหาก
ครับ
ไม่ใช้รวมกับชุดมอเตอร์ชุดอะไรใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้จะไหวไหม
ชุดมอเตอร์นี่ อันนี้ตอนนี้นะคิดว่า
ครับตอนนี้เดี๋ยวคิดดูก่อน ว่าประมาณ
ตอนนี้ชุดมอเตอร์คิดว่าปั่นแค่ตู้อัดฟางอย่างเดียว
ตู้อย่างเดียว ครับ
คอก็จะแยกมาเป็น ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับอาจจะทำเป็นตัวคอ
อาจจะนะ ต้องรอดูก่อน
สองเส้น แต่ชุดพวกไอ้เกลียวข้าวเกลียวอะไรก็กับตู้เลย
ชุดเกลียวข้าวพร้อมกับตู้
ครับตู้นั้นพอดีเลย
ตะแกรงอะไรก็กับตู้หมดเนาะ
ครับ
ปั๊มยกคอก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับเหลือแต่เดินสาย
เรือเดินสาย
กระรัดน็อตแล้วก็สายพานก็วัดแล้ว
สายพานวัดแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็เหลือ ชุดใหญ่ก็คอนี่แหละเนาะ
ครับชุดคอชุดนี้ต้องแปลงใหม่แล้วดิ
ตู้
ว่าจะต้องแปลง เดี๋ยวดูก่อนแปลงแน่นอน ไม่แปลงทำเป็นรางวิ่งโอ้ ก็เลยทางน้ำมันเลย
ถังน้ำมัน
กรองนี้ต้องถอดมาล้างใหม่แล้ว เก็บไปหาซื้อ กรอง ไม่ <coughs> รู้ปั๊มของนี้ต้องได้รื้อไหม
ปั๊มนี่นะ
ครับ
ทำไมครับ
เมื่อมันไม่ค่อยแรง
ไม่แรง
ครับ เมื่อเวลาดันไปมันกรืดมันร้องกรืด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 เนี่ย
นะ แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ดันยังไงก็ไป
ไอตัวนี้อยู่ฝั่งไหนอีฝั่งไหน
ฝั่งซ้ายครับ
อยู่ข้างซ้ายใช่ไหม
ครับ
ฝั่งโน้น
ฝั่งนั้น
อ๋อ
แล้วดันมันกรืดแต่ตอนถอยเมื่อวันนั้นมันวิ่งดีแล้ว แต่ตอนแรกๆเนี่ยมันเหมือนมันล็อกกรืด
บอก
<coughs> ครับ
หรือว่าน้ำมันเรายังน้อยหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้ครับเหมือนน้ำมันมันไหลเพราะว่ามันเหมือนมันล็อกกรืดกรืดดันไม่ไปเงี้ย
ครับ ครับ ต้องรอดูตอนน้ำมันเต็มๆก่อน
หรือไม่ก็รอบเราเร่งเบาหรือเปล่า
รอบเบาด้วยแหล้วเนาะ โอ้ถ้าแรงๆนี่เอาไม่อยู่ดอกไปเลยแล้ว
เร่งเบาเลย เลยทำขาคันเร่ง ติดตั้งทางลม
ทางลม
ครับ ทางลมไม่ใช่จะได้ไว้ใต้คืนบอก
น่าจะ <laughs> ไปที่เดิมเหรอ
ครับไว้ที่เดิม
น่าจะไม่ยากหรอกนะ
<coughs> ครับ
ก็ยากๆตอนนี้ก็ใหญ่ๆก็คอนี่แหละคอกับตู้อัดฟางนี่แหละ
ครับ เขาต้องขึ้นเสาก่อน เสาก็เล็กนี่เลย
บัลลังก์
บัลลังก์ก็แถวๆนี้แหละ
บัลลังก์ก็อยู่บนคอใช่ไหมครับ
ครับบนคอ
บัลลังก์อยู่บนคอครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่ามาน่าจะได้เห็นปั๊มขึ้นอยู่บนนี้แหละ
นะ
ทำคืนนี้เลย
ทำคืนนี้
ครับได้เห็นแน่นอนพรุ่งนี้
มีที่นอนไหม
นี่ไง
<laughs>
นี่เสือไหม
เดี๋ยวจะนอนรอครับ
ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยใช่ไหม
นอนรอกลางคืน นอนรอโจรครับ จะจับโจรถามหวยหน่อยหวยออกพรุ่งนี้
แต่ป่านั้นวันนี้เขาพากันไปบุกเต็มเลย
ไหน
ที่พี่ไปนั่นแหละ
ป่านั่นแหละ
ไอ้ตรงที่พี่ไปว่าที่หนีตรงเมนไป
ป่านั่นแหละ
อ๋อไอ้ป่าช้านั่นนะเ
แล้ว
ครับพระ
ขาทำอะไร
ก็ไปเอาหวยอะไร
เอา
นะ
มาทำหัวมาทำเลข
ครับ
จริงนะ
ครับจริง
เขาไปทุกงวดบ่
ไม่เพิ่งแต่มา
ไม่เพิ่งแต่เห็นนี่เลย
เฮ้ย
เพิ่งแต่มา
เขา
มาตั้งกี่คันรถก็ไม่รู้
ไหนเขามีอะไร
ยังไม่กลับหรอมั้งเนาะ
อย่าง
ทำไมเขาเจออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เขา
เขาบอกว่าเห็นตาเฒ่านั้นแกไปถามเขาว่าแกมาทำว่ามาทำเลขเนี่ย
นะ ยา
แต่อีกตาหนึ่งอีกตาคันคนซื้อมีดมันแกว่าพระมาทำอะไรไม่รู้หรอก แกว่างั้น
แต่สองคนแล้วมีคนไปถามสองคนแล้วแกก็บอกว่ามาทำเลข
นะ
คนที่มานั่นน่ะบอกว่ามาทำเลขกัน
<coughs> มันจะพระพาชัยพระ
พระนะ โอ้
มาไกลเด้ ทำไมเขารู้อะไรหรือเปล่ายังไงเนาะ
สี่คัน ป้าสี่คัน
แปลกมากเลย โยนถอย
อยากได้ของดีด้วย
ได้ของดี
<laughs>
มีคนหนึ่งว่าเดี๋ยวได้วิ่งกระเจิงทั้งสนาม
เด้อ
เออเขาก็ได้วิ่งไปเจอทั้งสนาม แต่ก็เห็นเดินไปเดินมาอยู่นั่น
เดินอยู่นั่นแหละไม่รู้ทำอะไร
เดินไปเดินมาอยู่นั่น
วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนมาก กลางวันเช้าถึงเที่ยงเอ้ยเช้าถึงบ่ายสองนี่ยังไม่ได้ทำครับรถ จะทำตอนเย็นถึงกลางคืนครับ เมื่อกี้ไปเอาแตงโมมาบ่
ครับ
โอ้โหเจ๊เขียวไปเหมาแตงโมเหมาสวนแตงโมมาเลยบ่เนี่ย
เริ่ม
เอามาสองคันมันยังไม่พอเลย
โอ้สองคันรถแล้วนะ ยังไม่พอขายอีก
เปล่ารถอะไม่พอที่จะใส่
อ๋อ
ไม่ใช่ยังไม่พอใจคนเมา
ยังไม่พอใจ <laughs> โอ้โห
โยม
รายงานครับรายงาน
นี่ถ้าพี่ไม่มานี่ผมก็ต้องไปช่วยแบกอีก
นะ โอ้โอกาสดีเลยครับผมมา <laughs> เหมาสวนที่ไหน
ไม่ตรงนี้ตรงนั้นแหละ
ส่วนตรงนั้นแหละ
ตรงโค้งนั่นนะ
ใกล้ๆโคกประโคนแล้วแหละ
ครับ
นะ
ใกล้ๆโคกประโคน
อ๋อ
นั่นแหละหนูก็เอาแต่ตรงนั้นแหละตั้งแต่รอบแรกจนยันจนนั่นจน
เอายังไม่หมดบ่
อย่างนี่แหละสุดท้ายแล้ว
ไปแบกจนปวดตุกก้นหมดแล้ว
<laughs>
สุดท้ายท้ายสุดเลย
ไปเกี่ยวมายกให้หน่อยดิ
เจ๊เขียวครับ
เออ เองยกได้ดีว่าให้สายนี่มันน้ำมันมันไหลลงมาทางนี้นะ เอ้ยยกตามก็ตามพูด พอนี่แหละประมาณนี้แหละ
ก็ว่าจริงก็จริง โอ้ไปไหนก็ไม่
โอ้เยอะด้วยนี่สายน้ำมันในสายนี่ สายใหญ่ด้วยครับ
ลมมันมา ลม
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ คืบหน้าครับความคืบหน้าประมาณนี้ครับ ก็ได้สายมอเตอร์แล้วครับมอเตอร์ปั่นหน้า นี่ครับเพจก็ใหม่ด้วยเรียบร้อย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตัวนี้ก็ค้ำยันครับเรียบร้อยครับผมแข็งปกเลยบัดนี้
เสร็จแล้ว
อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
อีก
มันก็เหมือน
แล้วหายไปไหนวะเก่งจับคนนี้